สวัสดีค่ะ เส้นทางบันเทิงวันนี้เราอยู่กันที่กองบ่วงวิมาลาค่ะ แล้ววันนี้นะคะมุกจะพาทุกคนไปเจอกับผู้กำกับหน้าใหม่ค่ะ แต่ว่าผู้กำกับคนนี้เนี่ยเขาเข้ามาสู่เส้นทางนี้ได้ยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ
ผู้กำกับหน้าใหม่ที่มุกดาบอกไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะ ผู้จัดหนิงปณิตานี่แหละค่ะ นอกจากทำหน้าที่ผู้จัดแล้ววันนี้หนิงขอพ่วงอีกหนึ่งตำแหน่งก็คือเป็นผู้กำกับไปด้วยเลย เพราะพี่ต่อผู้กำกับติดภารกิจสำคัญ หนิงบอกเลยว่าแม้จะอยู่หน้ากองทุกวัน แต่พอมาทำหน้าที่ตรงนี้จริง ๆ ก็ตื่นเต้นพอสมควร และรู้เลยว่าไม่ใช่เรื่องง่ายเลยล่ะค่ะ ส่วนผู้ช่วยคนสำคัญของหนิงเป็นใครรู้ไหมคะ นี่เลยนางเอกมุกดา นรินทร์รักษ์นี่เอง ที่คอยนั่งควบคุมหน้ามอนิเตอร์ ตรวจดูความเรียบร้อยทุกอย่าง บอกเลยว่ามุกดาจริงจังมากไม่ปล่อยผ่านง่าย ๆ เลยค่ะ
โอ้เก่งอ่ะ แต่ว่าจริงๆพี่ต่อเขาก็สอนดูอะไรเงี้ยมาตลอดมา มามานานมากแล้วแต่ว่าไม่เคยทำเองแต่ว่าวันนี้มันเป็นเหตุสุดวิสัยที่พี่ต่อเองเขาก็ติดธุระแบบอืมก็คือไม่ได้ก็คือครึ่งวันเช้าต้องทำเองแล้วก็พอเราต้องเข้าไปนั่งเองเนาะคนที่คนเดียวที่ไว้ใจตอนแรกก็คิดว่าจะไว้ใจมิกซ์ ทองระย้าเขาก็เก่งให้เขาดูหน้าจอมอนิเตอร์แต่ตอนนี้เราไว้ใจเขาไม่ได้เพราะเขาชอบแกล้งเราไงฉะนั้นคนเดียวเลยที่ไว้ใจได้แล้วจะปลอดภัยกับชีวิตคือนี่ค่ะผู้จัดน้อยค่ะ
สวัสดี
ผู้จัดน้อยค่ะ
ผู้จัดน้อย
ไม่เขา
เป็นตำแหน่งที่กดดันมากเลย
อนาคตเขาอยากจะเป็นผู้จัดอยู่แล้วหนิงเคยคุยกับเขาว่าเอ้ถ้าหนิงเปิดสองกองอะถ้าว่างๆก็มาลองชิมงานดูนะมาทำงานดู
อยากทำอยาก
อยากทำเขาอยากทำเขาอยากลอง
อยากลองอยาก ถ้ามีโอกาสได้ลอง
เขาดูละเอียดอยู่เนี่ยยังไว้ใจได้ไม่เหมือนคนที่นั่งข้างๆขวาขวานั่นน่ะเอะอะแกล้งชาวบ้านเขาตลอดตอนเนี้ยเนี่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 ยใครเนี่ยนะมานี่เลยมานี่เลยคุณทองคุณมานี่เลย
ผมรักแหละครับ ผมก็เลยแกล้งแต่ความ
สนุกเนาะมีความสุขเนาะ
แต่ความจริงอะผมเป็นห่วงผมสังเกตตลอดผมดูตลอด
โอ้ยมุกดาไว้ใจมุกดาไว้ใจเป็นคนที่น่าจะไว้ใจอะไรได้มากที่สุด ในกองถ้าจะฝากให้ดูงาน กดดันมา
อย่าเงยหน้าขึ้นมาอย่าก้มหน้าหลบเงยหน้าขึ้นมา
ไม่ไม่เพราะเขาเป็นคนเดียวนะที่กล้าจะกล้าจะด่าผู้กำกับ
ไม่มันก็ไม่ไม่ได้ถึงกระดาก็เหมือนกับเราก็แชร์แชร์แชร์ความคิดกันค่ะ
แชร์
เวลาที่สมมุติว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยพี่ต่อมันมันมันแบบนี้ได้ไหมมันน่าจะเป็นแบบนี้นะเพราะ
พี่ต่อกำกับอะไรเนี่ยไม่ได้เรื่องอะไรเงี้ยเหรอ
เอออย่างนั้นแหละใช่ใช่ใช่
ไม่ใช่ อยาก
เขาเป็นคนอย่างนี้แต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วแล้วถ้าเขารู้สึกว่าเขาเล่นแล้วเขาขัดเขาจะจัดการทันทีเลยอะไรเงี้ยตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วซึ่งมันเป็นเรื่องที่ดีนะ
ละเอียดแบบละเอียดแล้วละเอียดอีกยิบเลยผมนั่งตบมืออยู่ข้างหลังเมื่อกี้เล่นคือแบบ
ก็ฝากนะคะฝากฉากนี้ดูมุกดากำกับเออ
อะอะมีใครแอบเห็นตัวละครสำคัญจากโซ่เวรีบ้างไหมคะ ผู้จัดหนิงขอ spoil ให้เลยว่าในบ่วงวิมาลาจะมีอีกหลายตัวละครจากโซ่เวรี กลับมาเติมรสชาติความเข้มข้นให้เรื่องนี้สนุกถูกใจผู้ชม รอติดตามความเคลื่อนไหวผ่านหน้าจอช่อง เจ็ด เอช ดี ได้เลยค่ะ